สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะคุณผู้ชมใครที่กำลังตามหานะคะรถมิตซูไททันนะคะคุณผู้ชมสีขาวมุกนะตัวนี้บอกเลยจัดเต็มมากนะคะรุ่นนะเป็น 4 wheel ด้วยนะคะเป็นมิตซูบิชินะคะไททัน4ประตูนะคะตัวนี้ 2.4 ตัว GT Premium นะคะเป็นเกียร์ออโต้เป็น 4 wheel ด้วยนะคะคุณผู้ชมได้สีขาวมุกด้วยนะคะรุ่น GT Premium เนาะตัวนี้จะเป็นปี 2020 นะคะคุณผู้ชมใครที่กำลังตามหานะคะมิตซูไททันนะคะออปชั่นจัดเต็มเนาะ 4 wheel นะคะคุณผู้ชมสนใจนะมาชมคันนี้ที่ร้านเราได้นะคะรถน้องใหม่ของที่ร้านเราเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เซ็นทรัลล็อกนะคะตัวนี้ไม่วิ่งมาอยู่ที่ 40,000 นะคะ 44,000 โลนะคะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะคะเป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะจอจะเป็นจอ DVD นะมีกล้องหลังนะคะคุณผู้ชมนี่เกียร์ออโต้นะคะเกียร์ four เนาะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยสำหรับเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะตัวนี้นะนี่ให้คุณผู้ชมดูนะคะตัวนี้นะเป็นแอร์นะคะนี่สภาพเบาะไม่ช้ำเลยตัวนี้จะมีแอร์หลังคานะคะคุณผู้ชมตัวนี้จะมีแอร์หลังคานะสวยมากนะคะคุณผู้ชมคะคันนี้รุ่น GT Premium ของเรานะคะสีขาวมุกเนาะ4 wheel นะคะไม่วิ่งมาไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมมีกล้องหลังนะนี่สีขาวมุกเลยนะคะคุณผู้ชมบอกเลยออปชั่นแบบจัดเต็มมากนะคะสำหรับคันนี้นะนี่เบาะไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชมใครกำลังตามหาตัวไททันนะคะ4ประตูเนาะเกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมตัวนี้ Airbag ABS นะคะครบนะออปชั่นนะคุณผู้ชมนี่ล้อสวยมากนะคะล้อแม็กนะคะคุณผู้ชมค่ะปี 2000 ตัวไททันตัวนี้เป็นปี 2020 นะคะคุณผู้ชมนี่ให้คุณผู้ชมดูนะคะให้ดูเลยนะคะตัวเครื่องน้องเขานะคะจะเป็นตัว 2.4 นะคะ 2004 เนาะหน้าแบบน้องหน้าหล่อมากนะคะตัวนี้นะรถเดิมๆนะคะรอยแต้มจากโรงงานยังมีอยู่เลยนะคะตามจุดเนาะสีนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่แท้นะระบุในสัญญาชัดเจนนะคะคุณผู้ชมวันออกรถเรามีใบคุ้มครองจากสคบให้คุณผู้ชมนะคะหายห่วงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยกล้องนี่แบบรอบคันนะคะคุณผู้ชมตัวนี้นะ เซนเซอร์ออปชั่นแบบเต็มมากนะคะคุณผู้ชม สำหรับราคานะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะ ราคานะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะได้สีขาวมุกไมล์วิ่งมาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะหมื่นต้นๆเท่านั้นเนาะบอกเลยออปชั่นตัว GT Premium ตัวนี้นะคะจะเต็มมากนะคะราคาน้องเขานะคะจะอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจเนาะตัวนี้นะคะสามารถเข้ามาชมรถมาดูรถได้ทุกวันนะคะร้านเราเปิดทุกวันเนาะหรือว่าจะโทรเข้ามานะคะโทรมาได้นะ 0818209774 นะคะคุณเมธีนะคะคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้านะคะที่ จะจัดไฟแนนซ์นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะเหนือใต้อีสานออกตกเนาะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะหรือว่าลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะคุณผู้ชมสามารถรวมค่าประกันโอนเข้าไปในยอดจัดได้นะคะไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะน้องปี 2020 มิตซูไทรทัน 4 ประตูนะคะตัว 2.4 GT Premium นะคะเกียร์ 4 Wheel ตัวนี้นะคะเกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมราคาเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย